อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อ้าวนี่ เหรียญเจ้าคุณโชติเหรียญเดียว เนี่ยเหรียญเจ้าคุณโชติวัดพระปฐมเจดีย์ เอาสองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันเหรียญนี้มีลงในหนังสือองค์พระหายากมากแอดมินให้ใครหยิบหนังสือองค์พระให้พี่หน่อยสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับเหรียญเจ้าคุณโชติวัดพระปฐมเจดีย์ ใครมีพระแบบนี้นะเนี่ยสองหมื่นเอามาขายผม นะครับผมแบ่งปันพระแฟนเพจ ในราคาที่เขา จับต้องได้คุณสามารถเหมายกถุงไปดูพระให้ดูพระเป็นได้ อันนี้พี่ทวีพี่ทวีเป็นนักสะสมอีกหนึ่งท่านที่ผมประทับใจ นี่หนังสือเล่มนี้ตักกศิลา หนังสือพระเครื่องเมืองยอดแหลม นะครับเล่มเป็นหมื่นนะเล่มนี้ ก็จะมี นะเรื่องราวของ องค์พระพระองค์พระปฐมเจดีย์ พ่อทา เล่มนี้แพงปูนาควัดหัวจระเข้ นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพระล่วงวัดกลางเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้ว นะครับองค์เป็นแสนแสนหายาก
ตัวของเจ้าคุณโชติ
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเอาไปลูกขอแอคก่อนขอแอคอาร์ตก่อนนี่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 เหรียญหล่อเจ้าคุณโชติ ขอแอคอาร์ตก่อน เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเหรียญหล่อเมื่อตะกี้ที่พี่ทวีได้ไปเนี่ย นี่หายากเนี่ยเจ้าคุณโชติ วัดพระปฐมเจดีย์ อย่างนี้สบายใจเดี๋ยวก็บอกไม่มาตรฐานอีกอันนี้มาตรฐานแล้วมีลงหนังสือกันให้สบายใจกันไป นะครับในเล่มนี้มีอะไรบ้างนี่วัดไร่ขิง อ่าเล่มนี้เนี่ยปู่บุญเนี่ยก็จะมีมากมายหลากหลายพิมพ์ นะครับวัดไร่ขิง วัดไร่ขิงเสร็จบ้านยางอันนี้ปิดตาบ้านยางนะ อ่าปิดตาวัดบ้านยาง เหรียญปู่จันทร์บ้านยาง รูปหล่อรูปหล่อนี่ผมมีนะข้างล่างอุดอัฐิ พ่อน้อย เห็นไหมพ่อน้อยอ่าเดี๋ยว มีพ่อน้อยอันหนึ่ง อันนี้เลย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  อันนี้เลยลายมือนี้เลย เนี่ยเนี่ยลายมือพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวนะเนี่ย ใช่ไหม อันเนี้ยลายมือหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวนะครับราหูพ่อน้อยก็พ่อกิ่งเป็นคนจานให้พ่อน้อย เนี่ยเนี่ยลายมือราหูหลวงพ่อกิ่งวัดโพเลี้ยวเนี่ยเนี่ยตะตังอ่ะถ้าใคร เป็นแฟนเพจหวยบ่อยจะรู้เนี่ย นะครับ แหนบพระศรีสะทองมีอะไรอีกพอห่วงวัดท่าในอันนี้หายากเนื้อผงยาที่วันก่อนผมเคยเอามาให้แฟนเพจ นะครับพอน้อย นี่มีปลาตะเพียนรูปหล่อเห็นไหมรูปหล่อพ่อน้อยหน้าเสือพ่อน้อย ถ้ามีหนังสือเหล่านี้อ่านก็มีความสุขอันนี้แพงมากบางทีไปเจออย่าไปตกควายเด้ออันหนึ่งสี่ห้าหมื่นนะ ที่ข้างหลังตอกหลวงพ่อน้อยเนี่ยเป็นสมเด็จคะแนน นะครับ เนี่ยนะอุ้มบาท เนี่ยพระผงเนี่ยพี่อยู่กับพี่ทวีแทบหมดอะถ้าเกิดว่าเป็นพระพ่อน้อยนะ นะครับแล้วมีอะไรอีกพ่อเงินเห็นไหม พ่อเงินนายหอม นี่ตีกายหายากอะตีกายพ่อเงิน
ที่กายาก
อ่าตีกายหายากสิบทัศเนื้อใบลาน ฮะเนี่ยเอาเอาพิมพ์ชินราชอินโดจีนมาถอดไม่ได้แกะเองล้านเปอร์เซ็นต์ นะชินราชพ่อเงินเนี่ยเอาอินโดจีนสวยๆมากดทำบล็อก ไม่ได้แกะพิมพ์เองล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยไหมก็มีหลากหลายเข่าจมเข่าลอยดีดน้ำมนต์นี่พันตำลึง นะพันตำลึง รูปหล่อพระเงินเล่นที่เล่นที่ไม้เอกเป็นกลมๆเป็นแสน ถ้าไม้เอกเป็นขีดเป็นขีดตรงๆเสริมถ้าแกะเป็นกลมๆเป็นแสน มีหน้าตักห้านิ้วแล้วหกนิ้วไม่ต้องตกใจมีสองไซส์ นี่การหล่อเทเป็นช่อมาแบบนี้ รูปหล่อปั๊มยิ้ม อวน้ำขาวเหรียญรุ่นแรก นี่นี่ฮะ ศูนย์เจ็ด นี่เหรียญเลื่อนพันตำลึง เนี่ยพิมพ์ไข่ปลาจะมีรี กับกลมไม่ต้องไปตกใจ อ่า พอเต๋ นะพอเต๋ ปู่เพิ่ม พอแช่ม เนี่ยพอแช่มนี่ นะเขายกมาให้เป็นพระแนวหน้าเมืองนครปฐมอ่ะ อ่าพอแช่ม ไม่ธรรมดานะเห็นไหมปิดตามีลาภก็คือพ่อแช่มเล่นกันมาแต่ดึกดึกดำบรรพ์ อันนี้ต่อโค้ดหกเจ็ดสร้างรุ่นแรกเหมือนกันสร้างปีหนึ่งห้า ปิดตายันยุ่ง นะครับเหรียญพ่อว่าง นี่พ่อว่างวัดกำแพงแสนอาจารย์หลวงปู่แพ้วอันนี้หลวงพ่อคล้ายวัดศิลามูล นี่เห็นไหมรูปแบบในการแกะเหรียญอันเดียวกันเป๊ะ นะครับอันนี้พ่อว่างกำแพงแสนเหรียญหายากบางคนเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักพ่อว่างแล้วผมยังเก็บเหรียญรุ่นแรกท่านไว้เลย พ่อหิมวัดบางพระ อินทโชต เนี่ยขอมเนี่ยไม่ใช่ยันนะอ่านว่าอินทโชต อาจารย์พ่อเปิ่น อุปชาพ่อเปิ่นอันนี้หลวงพ่อใหญ่วัดละนาม อุปชาหลวงพ่อพินวัดอุบล นี่เป็นอุปชาหลวงพ่อพินวัดอุบลนะครับพ่อใหญ่วัดละนาม ถ้าเวลาคุณเล่นพระด้วยสิ่งที่คุณรู้จะมีความสุขเพราะเกิดเพราะเกิดวัดทับหลวงจริงๆเป็นคนราชบุรี เหรียญหล่อเหรียญนี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพขี่ช้างมาเสก ขี่ช้างมาเสกกับหลวงพ่อเกิดหลวงพ่อเกิดเป็นคนราชบุรีบวชโดยหลวงพ่อนิ่มวัดหนามพุงดอ หลวงพ่อสิงโตวัดลาดย่าไซให้ตายโทโรบินเหรียญแบบนี้เป็นแสนนะครับ ไม่ได้ถูกนะครับหลวงพ่อสิงโตวัดลาดย่าไซรุ่นแรกเขามีคำกล่าวไว้ว่าเตโตแตงแดงอินเกิด เตคือพ่อเตสามงามโตคือหลวงพ่อสิงโตวัดย่าไซเตโตแตงแตงคือพ่อแตงดอนยอ แดงคือพ่อแดงทุ่งคอกอินคือพ่ออินวัดสะสี่มุมเกิดคือพ่อเกิดวัดทับหลวง เนี่ยครับเตโตแตงแดงอินเกิด อ่า นะครับอันนี้พ่อชาพ่อชาวัดสามกระบือเผือกอาจารย์หลวงพ่อน้อย วัดธรรมศาลาใช้ขอมลาว นี่ใช้ขอมลาว อ่า อันนี้ อันนี้พ่อใจ พ่อสุดใจวัดเชิงเลน อันนี้พระครูสมุทนสักกระเทียมอันนี้หลวงพ่อเบี้ยววัดสุประดิษฐาราม คุณดูเหรียญนี้ดีๆนะ ยันหลังเหรียญเนี้ยเป็นยันหลังเดียวกับที่แกะเหรียญพ่อแก้วบล็อกวัง นะครับ มีอะไรอีกพ่อเป้าวัดสุประดิษฐาราม หายากอยู่เด้ออันนี้ไม่ค่อยเจอหลวงพ่อพูนนั้นใหม่ปิ่นเกลียว อายุเป็นร้อยปีนะ พ่อพูนวัดใหม่ปิ่นเกลียวเหรียญที่เป็นรุ่นแรกแพงๆไม่มีโค้ดถ้ามีโค้ดสร้างตอนพระเทพมาปียี่สิบกว่าถ้าเหรียญที่แพงๆคือไม่มีโค้ด อ่า เอฟ ซี รอยหอมครับ นี่อันนี้ หลวงพ่อฉอยวัดพงมะเดื่อ เอาง่ายๆ พ่อน้อยเนี่ยเป็นพระกรรมวาจาจารย์แต่หลวงพ่อฉอยวัดพงมะเดื่อเป็นพระอุปชา คุณดูนี่นะพระครูปัจจิมทิศบริหารนี่ต่อจากคือเป็นสมศักดิ์ที่ปู่นาคเคยได้ใช้ อ่าปริมานุรักษ์ทักษิณานุกิจปัจฉิมทิศบริหารอุตรการบดี อ่าอันนี้เป็นสมณศักดิ์นะที่ได้รับเป็นผู้พิทักษ์สี่ทิศเหมือนกันอันนี้หลวงพ่อเนตรวัดตุ๊กตาปีเก้าเจ็ดพ่อเนตรวัดตุ๊กตาลูกศิษย์ประหลัดปานวัดตุ๊กตาประหลัดปานที่ลูกอมแพงๆอ่ะเป็นอาจารย์ปู่บุญวัดกลางบางแก้วประหลัดปาน นะครับ เหรียญผมมีเหรียญรุ่นสองเนื้อเงินในนี้ยังมีไม่มีลงเลย ผมจะบอกให้รุ่นสองหันข้างเนื้อเงิน อ่าอันนี้หลวงพ่อแตงเนี่ยเตโตแตงแดงอินเกิด อ่าพ่อใหญ่บางช้างใต้ นี่ว่าเมื่อก่อนเมื่อวานแบ่งไปพ่อม้วนวัดใส ยังมีเหรียญนครถมอีกเยอะที่คุณไม่รู้นะผมจะบอกให้ เนี่ยอาจารย์บินวัดวังตะกูก็สุดยอดหายากอีกเหรียญหนึ่งไม่เจอมาเป็นสิบปีแล้วอาจารย์บินวัดวังตะกู นี่พ่อสุขวัดห้วยจระเข้เหรียญแบบนี้สร้างปีเก้าสี่เหมือนกัน เห็นไหมอ้าว พ่อ เล็กวัดหนองดินแดง นี่พ่อเล็กวัดหนองดินแดงมีเหรียญรุ่นหนึ่งเขาเรียกกบกระโดดปืนยิงแล้วกระโดดหนีลูกปืนได้ อ่านะครับพ่อยิ้ววัดบางแขม นี่เป็นศิษย์สังฆราชแพรวัดสุทัศน์ อันนี้พ่อพูนวันก่อนให้ใครไม่รู้วัดสมวัดต้นสำโรงได้ไป อันนี้พ่อพร้อม อันนี้ไงพ่อเบี้ยวัดโคกพระเจดีย์ อันนี้หลวงพ่อ อืมเดี๋ยวนะแหมติดอยู่ริมปากทำไมเป็นอย่างนี้นะ บางปลาบางปลาพ่อชมบางปลา อ่าอันนี้ปิดตาพ่อเบี้ยโคกพระ นะครับอันนี้พ่อพร้อม แต่อันนี้ไม่ใช่พ่อพร้อมอ่ะ อันนี้พ่อพร้อมอันนี้ไม่ใช่พ่อพร้อม แต่สมัยก่อนเขาเห็นพิมพ์เดียวกันก็เลยไม่ค่อยจะเข้าใจอันนี้ไม่ใช่พ่อพร้อม นะครับเนื้อเมฆพัดไม่ใช่พ่อพร้อมเนี่ยนะไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองดินแดงก่อนพ่อเล็กอีก คนยังไม่รู้เลยพ่อพร้อมเนี่ยคือศิษย์เอกหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้และไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองดินแดงเกือบสิบปีก่อนหลวงพ่อเล็กอีก นี่ อันนี้กิ่งโป่งฟ้าปู่ผลเทียนดัด นี่นี่นี่วันก่อนแบ่งไปพ่อทองวัดละมุดเป็นไงนี่นี่ที่มียันเห็นไหม วันก่อนแบ่งให้ใครไปเนี่ยพ่อทองวัดละมุด อ่าอันนี้กิ่งโป่งฟ้าวัดเทียนดัด นี่ปู่ผลเทียนดัด นะครับ ปู่เพิ่มสันเพชรเห็นไหมยันทะลุห่วง นะครับแล้วก็ พ่อเต้าวัดเกาะวังไทร พ่อชื่นวัดกลางคูเวียงเนี่ยมีสิงห์ผมยังเก็บไว้เลยหายากมากพ่อชื่นวัดกลางคูเวียงเหรียญรุ่นแรกโคตรหายาก อยากจะบอกว่าอย่างนี้ แล้วก็เล่มนี้จะไม่พ่อเต้าวัดเกาะวังไทร นี่หลานแท้ๆพ่อแช่มดตากล้องพ่อพูนวัดไผ่ล้อม อ่าเขาเล่นเหรียญอธิการอธิการให้หลวงพ่อยังไม่ได้พระครูถ้าเป็นพระครูพูนคือเหรียญรุ่นหลังเนี่ยถ้ารุ่นแรกอธิการคือเป็นแค่หลวงพ่อ เพราะเงินเสกให้ด้วย เห็นไหมมีหนุมานมีนู่นนี่นั่นโอเครู้เรื่องพ่อเปิ้ลวัดบางพระ หน้าเสือแบบนี้แพงมาพอกับเหรียญหนึ่งเก้านะเราสามหมื่นเหมือนกันนะ เนี่ยเขาเรียกหน้าเสือใหญ่เนี่ยสามหมื่นเหมือนกันหน้าเสือสองสามเนี่ย เนี่ย เป็นหลายหมื่นนะหน้าเสือแพงเท่าเหรียญหนึ่งเก้าเลยนะอันนี้รูปหล่อออกวัดโคกเขมา เนี่ยรูปหล่อรุ่นแรกออกปีหนึ่งหนึ่ง อ่าพ่อเปิ่นเนี่ย นะ ไปอยู่ถ้ำขุนแผนนานกลับจากถ้ำขุนแผนไปเป็นเจ้าวาดวัดทุ่งนางหลอก แล้วญาติไปเจอก็เลยนิมนต์กลับมา นครชัยศรีมาเป็นเจ้าวาดวัดโคกเขมาก่อนก่อนจะมาเป็นเจ้าวาดวัดโคกพระเจดีย์เอาไม่ใช่ดิเป็นวัดบางพระแหม เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเหรียญรุ่นแรกเนี่ยออกปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยออกวัดโคกเขมานะเหรียญเสมาเนี่ย นะอันนี้หนึ่งเก้าออกวัดบางพระ เต่าบุหลิว ต้องมีต้องมีต้องมีเต่าบุหลิวนวะกับทองแดงง่ายนิดเดียวตัวตัดคนละตัว นวะจะมีปีก อ่าคือเอาเต่านวะไปใส่กรอบทองทองแดงไม่ได้อะเพราะนวะตัวจะใหญ่กว่านี่คือตัดมีปีกนะครับ อาจารย์บินอันนี้อาจารย์ชุนวัดวังตะกูนี่พอไหว วัดปีดาราม ก็จบด้วยประการราชนี้ในตำราหนึ่งเล่ม โอเค หนังสือเล่มนี้แบ่งขายไหมครับโอนมะขามเท่าผมไม่กล้าจะไปผมยังผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ผมเป็นลูกศิษย์จ่าเจ๋งมโนลมนะสายมะขามเท่า หนังสืออะไรไม่บอกชื่อหนังสือองค์พระปฐมเจดีย์เล่มเป็นหมื่นไม่ได้ถูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์วุฒิจ่าเจ๋งส่งพระผมไม่ได้แกะเลยเนี่ย โอ้เฮ้ยนี่พอเดิม น่าสนใจแป๊บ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  อืม น่าสนใจกับ เหรียญแกะบล็อกใหม่อะแท้ออโต้อยู่แล้ว นี่อันนี้ไม่อันนี้ไม่เก๋ มองงั้นไม่เก๋ เป็นเหรียญแกะบล็อกใหม่ออกปีอะไรแค่นั้น เนี่ย จ่าเจ๋งแกก็หางานให้ผมเรื่อยนะ แท้แน่นอนเหรียญนี้เป็นเหรียญแกะบล็อกใหม่หน้าไม่เหมือน เนี่ยอาจจะเป็นถอนแล้วมาแกะด้วยโรงงานทำเนี่ย โอเครู้เรื่องเดี๋ยวผมคุยกับจ่าเจ๋งก่อนว่าส่งเหรียญนี้มาให้ผม ต้องมีอะไรดินะครับเดี๋ยวผมกลับไปดูก่อน พอเดิมหัวหวายวัดหัวหวายอ้าว ปีอะไรครับอาจารย์วุฒิ เอ่อพ่อเดิมวัดหัวหวาย นี่อย่างเงี้ยหยิบมาแท้ออโต้อยู่แล้วแต่ไม่ได้ออกปีไม่ได้ออกปีแปดสองตรงปีหรอกเป็นเหรียญย้อนยุคแล้วมาแจกงานวัดอื่นนี่แหละ รุ่นสุดท้ายกระไหลทองเพราะเงินเวลาทำหนังสืออ่ะบางครั้งเขาก็หาพระมาลงไม่ได้ถ้ารอหาพระมาได้ครบหนังสือก็ไม่เสร็จไม่ต้องซีเรียสไม่ใช่ว่าพระที่ไม่มีในหนังสือเป็นพระเก๊ไม่ใช่ถ้าจะหาวัตถุมงคลหลวงพ่อให้ครบแล้วค่อยหนังสือค่อยพิมพ์มานะสิบปีก็ไม่เสร็จ ผมบอกเลยไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ พ่อมุ้ย วัดดอนไร่เหรียญนี้ ดำปิดปีเลยพ่อมุ้ย เนี่ยเอาเก้าพัน สวยมากๆพ่อมุ้ยเหรียญนี้เอาเก้าพัน โอ้มิทวีนี่เป็นเจ้ากรมพ่อมุ้ยกับเจ้ากรม เนี่ยแล้วเจ้ากรมหลายอย่างเพราะพี่เก็บแต่เหรียญสวยแล้วหายากพี่การันไม่ทัน พระรอดเนื้อผงยา พระรอดเนื้อผงยาเอา เอาอันนี้อืมเอาเอาสองพันห้าพอพระรอดเนื้อยาเอาเอาสองพันห้าพอ พระรอดเนื้อยาหน้าหายไปนิดนึง ครับพี่ฮีรันเศษครับผม พ่อชุ่มวัดราชคามอืมเหรียญนี้ ขอหมื่นหกครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาทเหรียญพ่อชุ่มวัดราชคามเอาว่าเนื้ออัปปาก้า ต้นทุนแพงกว่าทองแดง หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับเหรียญหลวงพ่อชุ่มวัดราชคาม นะครับเดี๋ยวผมให้ของขวัญแฟนเพจผมดีกว่า อืม เนี่ยหายากนะ ใครเอาไปเล่นเป็นพ่อทาอันนี้อย่าไปเล่นเป็นพ่อทานะ เนี่ย อันนี้อย่าเอาไปเล่นเป็นพ่อทานะแค่เป็นพระพื้นที่ของเขาเองก็หายากบรมยากแล้วผมจะบอกให้ ผมนี่เป็นโรคจิตนะดูดิเป็นมนุษย์ที่มีเหรียญวัดลานคา ถูกปะ สามหลังอะ โคตรสุดยอดอะ ขอโทษครับที่พูดไม่สุภาพ เนี่ยผมเป็นมนุษย์ ที่มีเหรียญวัดลานคาแทบครบทุกบล็อกอะมัน มัน Amazing ทิ้งน้องน้อยมากๆผมบอกเลย นี่ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ Amazing ทิ้งน้องน้อยมากๆเหรียญวัดลานคา เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อย พูดจริงอะโคตรเท่อะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึก โคตรเท่อะโคตรเท่อะแอดมินส่งไปถ่ายรูปพี่หน่อย อ้าวอันนี้ที่ไหน เห็นอาจารย์อ่านยังอ่านยันหลังชอบมากๆคือถ้าเราไม่อ่านเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ อันเนี้ยนะครับ เขาไปเล่นเป็นพ่อทากันอย่าไปบอกว่าเป็นพ่อทาแต่แค่เป็นพื้นที่เขาก็โอ้โหโคตระหายากที่ไหนเอ่ย จิกโก้พ่อเงินขอบคุณนะครับผมไม่มีพระให้แต่ผมขอบคุณที่พี่ถามพี่เป็นคนที่พูดถึงพระที่ดี พูดถึงพระที่มีประสบการณ์ ที่ดี อันนี้ที่ไหน อ่า ดูเนื้อเป็นเนื้อสำริดเงินไงเขาก็เลยเอาไปขายเป็นพ่อทากัน เนี่ย เนี่ยผมบอกเลยอ้าวใครตอบผมหน่อยจังหวัดอะไร โคราชโคราช โคราชเห็นไหมพระแบบนี้คนไม่รู้จักกันไปแล้วโอ๊ตบางแพเศร้าใจมาก อ่าพ่อโตบ้านกล้วยผมมาสอนรอดวัดบ้านไผ่ นะครับอันนี้นู่นนะโคราช เนี่ยแฟนเพจไม่รู้จักแล้วโอ๊ตบางแพจะไม่ให้สะเทือนใจได้ไงอ่ะ โอ้พระแบบนี้ ควรจะอนุรักษ์ นะครับพอเสียบบ้านเกาะพรหมสอนรอดพอโตบ้านกล้วยอันนี้น่าเป็นพ่อโตบ้านกล้วยครับ คนก็ชอบไปขายเป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกกัน นะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ออกเก้าห้านะอันนี้พยานสังวรเสก เหรียญไพลีพินาศพันแปดร้อยบาทพันแปดพี่ฮิรันเศษเนี่ยเก็บพระแบบนี้แขวนแล้วศัตรูจะทำอะไรเราไม่ได้ อือหือเอากิ่งวัดช่องลม องค์นี้ กิ่งวัดช่องลมองค์นี้เอาหมื่นหก หมื่นหกพันบาทกิ่งวัดช่องลมนี่หลวงพ่อเปาะ หมื่นหกพันบาทกิ่งวัดช่องลม นี่กิ่งอุ้มบาทน้ำมนต์พ่อเปาะวัดช่องลม นะครับสวยงามนะฮะปิดตาองค์นี้ถ้าจะไปขายเป็นพ่อทาก็เจ็ดแปดหมื่นแต่ที่ผมนะผมเอาหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดครับ นะครับหมื่นเจ็ดอันนี้คือเอาปิดตาโอ้พี่ทวีเก็บพระปิดตานะครับนี่เนื้อสำริดเงินส่องส่องไปแล้วก็ นะเป็นเก่าน้อยกว่าวัดหนังนิดเดียว นะครับ มีวัดดอนไร่หรือเปล่าติดต่อหาพี่ทวีเลยครับพี่ทวีเก็บไปหมดครับพ่อมุ้ยดอนไร่มีเท่าไหร่พี่ทวีก็เก็บ ไปหมด